What's your name? Your name, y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 our name.
โอ้ย งานเข้าแล้วทีเนี้ย เอาว่ามีคน
ข้างหลังข้างหลังมีแต่มันไม่น่ามาหาเรา ฝั่งนู้น
แย่แล้วพี่
โอ้มันจะเป็นหน่วยซิลอะไรหรอวะ
มันมีสะพานข้ามไงข้างหน้าเนี่ย
อืม ว่ายน้ำข้ามมา
โอ้ไกลไม่ใช่นะเข้ามา เราต้องฟาร์มแบบเพลินจัดๆเลยนะทั้งนั้นนะ
ไม่ ขับรถมาได้ ทำใหม่เลย มีสะพานข้าม
เอออ๋อเออว่ะเมื่อก่อนไม่มีนี่
ใช่
ใช่ไหม
แต่ก่อนไม่มีทำมาใหม่แล้ว
ใช่ไม่มีเมื่อก่อนไม่มี
เดี๋ยวนี้ฟาร์มแป๊บเดียวก็ขับรถมาเลย
มันตั้งใจใจเอาจริงๆอ่ะ ถึงจะกล้ามา
เอ้าคือเป็นจั่งซี้วะ
เป็นจั่งใด
เออ เมาเอ้ยเมาเอ้ย
วางนี่ดากูนอฟเป็นยังไงวะ
เรียบร้อยเมาตายเรียบร้อย ตายสนิท
เต้ตัวเดิมไง
อืมใช่ตัวเดิมนะ
เออ
พัวพัว
ตัวเดิมมาดีแล้ว
เอาไงวะฮะ
มีคนสงสัยบ้างดิวะ
เอาไงผัว มี ที่เต็มเลยเนี่ย เอาไงวะฮะ
ต่อยเหรอ
ฮะเอาไงวะฮะ
นี่ไง
เอาไง
เหี้ยได้คิวเลยเป็นไงเรา
ฮะฮะ
แต้มบ่ลดละแต้มบ่ลดละ สามแต้ม
ไม่น่าล่ะถึงให้ฟรีมา
ชิวๆอ่ะ
ของฟรีเลยเนี่ยของฟรีอะ
เออของอะไรนะนะ ของอีเรียกว่าอีสปอร์ตอะไร
สีส้มแดงปะ
ใช่พี่สีส้มแดง
สีส้มปะอ๋อเก่าเก่าเก่าจัดเลยนะนะ
ส้ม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 ขาวขาวๆเลย
เออ
รูปตัวเอสใหญ่ๆนี่ใช่เลย
SteelSeries ไม่ใช่ SteelSeries แต่มันเป็นของไทยอ่ะใช่ไหมอันนั้นอ่ะ
อืมน่าจะของก๊อปอะ
เช็คไปเลยพี่มันมาไหม
เออดูอยู่ เอ็มอยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
มาเหรอ
มันอยู่นี่อยู่ไม่รู้มันจะมาเปล่า อยู่มองเราอยู่มองเราอยู่ มาเป๊ะๆเลย
โอเค
ขยับนี่ตรงนี้นี่
หาเรดดอทยังไม่เจอ
ไม่รู้มันส่งหน่วยหน่วยซิลมายังเฮียมัน
ระวังเลย เข้าวงไหม วงไกลจัดอะตอนนี้
ต่อไปต้องวิ่งไปแล้ว วิ่งไปแล้ว
วงเราไกลจัดนะ
เมาส์ใช้ไม่ได้เลยเห็นกูงอกับตัวได้กูนะ
<laughs>
เงินอะไร
<laughs> ให้ฟรีด้วยเหรอ
ให้ฟรีอะพี่ <laughs> เอาไปลองดูก่อนนะนะ
บ่บอกอาการกูว่าไม่ใช่มัน
เออ <laughs> บอก
<laughs>
ให้เป็นความลับนะจังหวะนี้นะ
เมืองเรามีรถป่ะเมืองนี้
มีพี่มีมี
อืม
เดี๋ยวผมขับไป
มาปะเด
เจ็บเจ็บเจ็บไปดิเจ็บไปดิ
เดี๋ยวเรายิงมาเพิ่มขึ้นไปจากน้ำล่อนะ
อยู่ท่าเรืออยู่ท่าเรือ
มาครับ
อ๋อเหรอยี่ห้าคนแล้ว
อันแน่อันแน่
เราไปดักกันข้างหน้าปะ
ไหน
มาเหลืองอ่ะ
มันไม่น่ามามันน่าไปอย่างนี้มากกว่า
ไปทางไหน
เนี่ย
นี่ไงก็ไปดักมักเหลืองไง ไปดักมันอยู่ข้างหน้ามันต้องขับรถมา เดี๋ยวมามามาไปดักมันไปดักมัน เราต้องเล่นจิตวิทยาเลย เนี่ยข้ามข้ามสะพานเนี่ย
นี่ไงวิ่งแล้วนะวิ่งแล้วน่ะวิ่งแล้วน่ะ
ข้ามสะพานเนี่ย
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปไหนไปไหน คิดว่ามันจะข้ามสะพานไหมล่ะ
น่าจะว่ะ
ข้ามสะพานมั้ง ดักเขานี้ได้เนี่ยเขาเนี้ย ชิวเลย คนหนึ่งปาดยางคนหนึ่งปาดคน ก็ตาย อยากรถนะ
เล่นแรงนี่ต้องช่วยกันช่วยกันเอารถขับรถไปนะไม่งั้นไปคันเดียวตายตายแน่
ดักเลยดักเลยดักเลย มาแน่มาแน่ร้อยเปอร์
อ้าวอีเมอร์เยี่ยมไปเลย
เดี๋ยวนี้หลัง นี่มาทางนี้มันจะไปทางไหนได้
ๆพี่ลงไปดักใกล้ๆแล้วเหรอ
ได้พี่
เอา อาร์ พี จี ไปดักนั่นน่ะตรงตรงตรงเนี้ยตรงรถเนี่ย
เฮ้ยไม่เจอ อาร์ พี จี ดิ
อืมอืมเหมือนเหมือน อย่างนั้นเลย
นัดเดียวล่วงรถอ่ะสามตัวเลยแหละ
เดี๋ยวดูเดี๋ยวผมดูให้
สี่เลยแหละ
อืม
วงมาแล้วแต่ยังไม่เห็นคนเลย ไม่มีวี่แววเลยวะ มันไม่มีรถกันหรอวะ
น่าจะมีนะ
มีหน้าหน้าหน้าเมืองมี
หรือว่ามันอ้อมมาทางนี้
รอดูก่อนรอดูจุ่มวงสักหน่อยหนึ่งได้อยู่
ต้องมาลายนี้แหละ ยังไม่เจอเลย
เอามาเข้าวงกันไหมเนี่ยฮัลโหล
ดักเลย ยังไม่เจอว่ะ มีวี่แววเลยว่ะพี่
หรือแม่งไปสักข้ามสะพานนู้นวะ
ไม่นะ เดี๋ยวรอสักหน่อย
ขับผ่านเมืองไปแล้วหรือเปล่า มันน่าจะไปเข้าพาเลทหรือเปล่า
เมื่อกี้มันก็ กี้มันก็มาพอดีกับเราเนอะ
อืม ว่ามันไปก่อนเราละ
ตอนขับรถออกมามันยังมันยังไม่ไม่มูฟเลยมันยังไม่มันยังไม่รวมตัวเลย
ไปหาหมออย่าหาเอง เป็นโรคอีหยังถาม Google เป็นมะเร็งเลย
คนคนรุ่นใหม่ไว้คนรุ่นใหม่
อย่า เออเออคนรุ่นใหม่
คนรุ่นใหม่ อาการนู้นอาการนั้นอาการนี้
เออ วินิจฉัยว่าเป็นมะเร็ง
วินิจฉัย แล้วก็คิดคิดไปเองไอ้เหี้ย เป็นกันเยอะนะเว้ยอาการอย่างเงี้ย ไม่มาแล้วว่ะเออ
เออ ไม่มีวี่แววเลยพี่
มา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 เอามาเข้าวงเข้าวง
ไปเรามูฟดีกว่า
มันบอลเข้าวงสบายอย่างวะ
มามามา พี่อะไปดีกว่า ยังป่าช้าเลยอะ
เอาวงกับหลังไอ้เหี้ย
ยาวเลย รถแรงนะ
เส้นนี้ยาวๆเลยเนี่ย
รถแรงเลย
อยู่ไหนเอ่ย
เชี่ย
มีคันหนึ่งรถหนึ่ง
โอเคมาร์คหน่อยน้ำมันจะหมดพอดี
นี่
รถแรง
รถแรง
เดี๋ยวพี่มาหับเดี๋ยว วะ เมืองนี้คูณหกโคตรเยอะ
มีรถเปล่า
บ่มีว่ะ
มันมีคนเหรอ
บ่มีมันเข้าวงไปแล้ว ขี่เมื่อขามหัวกูไปแล้ว
เออ ยาว
รถไม่มีว่ะ
วันมีคูณหกเหลือวะปักสิบแล้วกัน
อะไรนะพี่
คูณหก
คูณหก ผมได้แล้ว
ไม่มีเหลือไหม
เหลือเต็มเลยนี่
เก็บไว้
แถวนี้กูเห็นเราประมาณสามอันอะ
เออเก็บมา เก็บไว้ขายดีกว่า
บ้านกลางวนเป็นยังไงบ้านกลางวง
ยังรถกูเลย
ซ้ายมือนี่
รถกูไง
มันแล้ว <laughs> รถมึงเหรอมันนี่แหละ
มันมาอะไรบ้างเดี๋ยววะ
มันเข้าไปเหรอ
ขี่มันขี่ผ่านไปแล้วนี่นี่มันขี่
อ๋อ
เนี่ยมันขี่มันขี่ไปหามึงเหรอ
เจอ
เดี๋ยวว่าฟิว
เจอเจอพี่ mark เหลืองเลย เฮ้ยรถมันชนรถมันชน mark เหลือง
มารับฉันหน่อย
เหมือนคว่ำนะ แถว mark เหลือง
โอเค
เขียวหน้าเลยพอดี เห็นสองตัว เข้าไปไหม
กูมีปลายักษ์เด้อปลายักษ์กับคุณหก
ผมมีละไปอ่ะ คุณโอให้พี่บอยเลย
ได้แล้วได้แล้ว
โอเค
ฟิวได้ยังคุณหกเอาเลย
ผมมีละ
เอาเครื่องผัก
หึเสียงรถ
ไปรถรถรถ
ข้างบน
ใช่ไหม
กระป๋อบนเขาบนเขา ไปแล้วขับไปวะนู่นนู่นนู่นบีบแต่
นี่ล่างน้ำเย็น
สองตัวสองตัว
ขับมาปะ
อันเดียวอันเดียวพี่นั่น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 
เจ็บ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 เข้าไปนัดหนึ่ง
หินนี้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  mark เหลือง mark เหลืองมีนะ mark เหลืองอ่ะ
โอเค ดักแล้ววะ
เจอปะ อยู่ข้างบนหน่อย
มันเบื่อเหงื่อออกมือเว้ย
ทำไก่อันนั้น หนูกลับบ้านแล้วหนูตอนป้าจะเลิกงานหนูกลับมา เอาคันใหญ่กลับได้ไหม
ฮะ
ไปหาเครื่องมาตำไก่ไก่ลวก
ไอ้เด้อ
ไก่ตัวบักใหญ่ในตู้เย็น
อ๋อยังสิเฮ็ดอยู่บ่
ไก่ลวก ยังมือแรก
อยู่ mark เดิมอยู่ปะไม่อยู่แล้วปะ
นี่เนาะ
ใช่พี่ใช่มันอยู่
อยู่พี่
มาร์ค
อยู่อยู่ อยู่มาร์คส้มเมื่อกี้ออกมาเล็งอยู่เมื่อกี้
เฮ้ยอยู่อยู่ ผมจีมันนีจ๋าเลย
หมายถึง หมายถึงจะเอาไก่ ในตู้เย็นน่ะ
รู้ว่าเรามีไก่
อืม
ทำไก่ ตอนเย็นทำไก่
โดนไปหนึ่งโดนไปหนึ่ง
ทำแกง แค่นั้นแหละจบ
กระตุกจิตกระชากใจ
อืม
ว่าอย่าซุกนะ
ไม่
แกไม่ทำกิน
เฮ้ยจากคุณน้องยิงจากไหนวะ
มาร์คเหลืองอยู่นะพี่ มามึงเจอกู
โดนหลังกดปะวะ
มุมนี้มึงโดนเอาขับรถหนีแล้ว
น่าจะโดนหลังกดวะ
ขับรถหนีแล้วพี่ ไป
เฮ้ยแต่คุณน้องอยู่ใกล้ๆเด้ได้ยินเสียงวะ
บอลไป
เสียงเนี่ย
บอล
น็อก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 หลังก็
เอ๊
บอล
หลังต้นไม้หลังต้นไม้
กำลังไป
บอกแล้ว
เจ็บเจ็บเจ็บ
ไหนไหนไหน
ทำได้ทำได้นะ
เฮ้ย เหลือปะ
ไอตัวนี้ลงมาตัวเดียว
เหลือเพื่อนมาข้างบนอ่ะ
เพื่อนมันขับรถไปตัวหนึ่ง
ใช่ใช่
เดี๋ยวไปด้วย รถไม่ได้วะ มันหมด ไป มึงนอนเลยว่ามันเนี่ย
น้องน้องน้อง
สวย
บนหินเลย เหี้ยความยาวก่อน ก่อนเก็บงานดิ
ขับคุณไปเลยนะได้นะบอลเอาซ้ำบอล นี่
เหี้ยนี่รีเฟกเร็ว
โอ้ยเหี้ย
หลังก้อนหินหลังก้อนหิน
ล่วงล่วงล่วง
สัตว์ยิงกูอย่าง
สวย
หลังก้อนหินล่วงแล้วหลังหินล่วงแล้ว
จุก
มองได้มองได้
สมมติให้เดยวมัน
ระเบิดนะปลาระเบิดนะปลาไปมั่ว
เพื่อนมาแล้วหลังหิน
เพื่อนไปแล้วเพื่อนไปแล้ว
เพิ่มเพิ่มเพิ่มมาชุบแล้วนะ สวย
สวยหมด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 
หมดหมดหมด
ไอ้มีตัวแจมมีตัวแจมว่ะ
มีตัวแจมอยู่ข้างล่างนะอยู่น่าจะอยู่ในในในบ้านปะ
มีชัวร์ว่ะ
แถวบ้านอ่ะ
เอา
ใช่ใช่ใช่แถวบ้านแถวบ้าน
เอาเรื่องอยู่นะก็คมอยู่นะ
อยู่บ้านบ้านข้างล่างนี่เหรอมันขึ้นมาวะออกมามาสี่
ใช่ใช่บ้านข้างล่างบ้านข้างล่าง ได้ยินเสียงล่าสุด
ยังยังยังเข้าวงนี่ก่อนปะ
เรียกวงมาแล้วนะมีความยาวแล้วไปเลยดีกว่า
พี่บอยเอาคูณหกไป
แต่แล้วพี่ได้แล้วพี่ได้แล้วบอล
โอเคทิ้งเลย
ปลาชุบเหรอ
ไป
หึใช่
พี่ชุบ
จะไปเล่นเขานี่ก่อนมะเขามักส่งมักสามเนี่ย
ได้ได้
ปลาแบกเพื่อนสองคน
หรือจะไป
นี่น้ำมันหมด <laughs> น้ำมันหมดพอดี
หายแล้ว
ได้เยอะได้เยอะได้เยอะ
ไอ้ซาดน้ำมันมด
เอาไงไปต่อหรือเปล่า
ไปต่อตัวเปลี่ยนรถเปลี่ยนรถ ต่อรถบขสนะ
ต้องเล่นเขาแล้วล่ะ
ต่อเนี้ย พอแล้วเดี๋ยวเรา
เฮ้ยไอ้ดอกไอ้ดอก
เฮ้ยออกเข้ามา ไม่เจ็บ
หิวของหิวของ
สื่อกู้
ตาม หลังมาหลังมา ตอนนี้
แม่นจังวะ
สโมกกูสโมกไอ้สัตว์กูสโมก
เราคุยตายเลยไหมเนี่ย เวท โหวงมันด้วยนะประเด็น
หลังต้นไม้หลังต้นไม้ เอ๊ะ
อ๋อ กล่องนี่คือบ่มีของ
เฮ้ยข้างข้างหลังเรามีนะมันโดนยิงน็อกว่ะฝั่งนู้นโดนยิงน็อก
น็อกน็อกน็อกตรงนี้น็อกตรงนี้ น็อกบ้างเหลืองเลย
ฝั่งนู้นโดนยิงน็อกนะฝั่งเรามีนะบนหัวเรามีนะบนหัวเรามี
โอเคโอเค ก่อนขับรถออกมาหากูบัตร เอยเอเดเดขับมาเออขับมาหาพี่
ผมย้ายรถก่อนแป๊บนึง
พี่เลย มาเหลืองวิ่งแล้ว
ไปฟิวหลังมา
โอเคโอเค
ตรงไหนพี่บอย
น็อกน็อกน็อกหน้าหน้าพี่เลย
กำลังไป
ตามนะตามนะไม่เห็นไอ้ตัวนะมาเดี่ยวมาเดี่ยว ไอ้ตัวนี้แหละที่ยิงมันฝั่งที่ยิงมันไอ้ฝั่งนู้นน็อกไอ้ตัวนี้แหละ
แปดผมนะ
เออ
อันนี้
โอ้โหเหี้ยระเบิดเต็มหน้า
เฮ้ยนี่ เจอ
ข้างหน้าเลยข้างหน้าเลยข้างหน้าเลย
สูข้างหน้า
นี่
ตาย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 
โอ้ยตายเหลือฝั่งนู้นแล้วสี่สี่เปล่าไม่รู้
ล่าสุดอยู่เนินมากเลย
เฮ้ยตัวนี้มันนี่นะตัวนี้มันไอ้
มันต้องเข้าวงปะ วงมันนี่หว่า
ที่เก้าสิบ
ปาดมาแล้ว
ไปเล่น
ที่ปาดนะ
ขยับรถไหมเอารถเอารถเอา
เอารถมาเอารถมาต้องเอารถอ่ะ
รถอยู่ไหน ต้องใช้รถอะข้างล่าง
มันนะอยู่คนละฝั่งกับเราอะ รอดูวง
เราไปเล่นเขานี้เนี่ยเนี่ยเนี่ย
เดี๋ยวรอดูวงก่อน อยู่ เย็ดหน้าเลยนะ
อยู่ไอ้ดอปมันเก็บไอ้ดอปแล้วมันเก็บไอ้ดอปแล้ว มาร์คมาร์คฟ้า น่าจะอยู่ตรงกล่องแดงว่ะ
เราเช็คขวาก่อนไหมแถวๆเนี้ย เหมือนมีที่
ใช่เช็คเลย
ที่ที่เศษอะน่าจะที่เศษอะ
เฮ้ยมีไงมันมามามักเขียวประมาณมักเขียวแล้ว
นี่ไง ก้อนหินปะก้อนหินก้อนหิน
ไม่ชัวร์พี่ไม่เห็นไม่เห็น
ใช่ใช่ต้องเห็น ระวังขวานะ
ก้อนหิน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 
หลังมาหลังมาเฮ้ย
ผมเช็คขวาผมเช็คผมเช็คขวาอยู่
หลังมาทางนี้ทางทางที่เรายิงมันตายอ่ะ
ต้องไหน โอเคโอเค
ขอบวง มาฟ้ามาฟ้า
ขวาไหนเนี่ย
ผมเช็คขวาเช็คขวาอยู่
มาระวัง
กล่อง airdrop
เอา
สวย
ที่อย่านอนเลยสายนอนนี่ครับ
ได้ยินนะเว้ย อยู่กลางไอ้ดอบใช่ไหมพี่หรือ
ว่า อยู่มาร์คเขียวตัวหนึ่ง
ตรงนี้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 มันกระโดดออกมาแล้ว
ใต้เนินใต้เนินใต้เนินมาร์คเหลืองเลย
เฮ้ยโอ้ยเฮียกูหลบแล้วนะ
อยู่ในสโมกปะ
น่าจะอยู่ในสโมก
ใช่ใช่ใช่ใน smoke ใน smoke ใน smoke
ในสโมกนี่
เฮ้ยไม่ไม่แล้วว่ะไม่แล้วไม่แล้วไม่แล้ว
วิ่งแล้ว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 
ระเบิดแล้วพี่
บอลปล่อยได้ปล่อยนะ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
หลังหินปะเฮียไกลวะ ตัวนี้ตายวะ แถวมาร์คเขียว หินนี่ปะเดานะ
ไอใส่ ghillie suit อะ ghillie suit อะตัวนั้นอะ
เออ
ห้องน้ำห้องน้ำ
เออาร์เนี่ย
อยู่ห้องน้ำเลย โอ้โหเจ็บมากเจ็บมากเจ็บมากหลังห้องน้ำ โดนไปสี่เม็ด
มันมีตัวใกล้ผมเนี่ยไอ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 ตัวหลังหินนะมันมันมันไปไหนแล้วอะ
ตายแล้วมันตายแล้ว
อ้าวเหรอ
ใช่ใช่
ใช่เหรอ
ใช่
ใช่ใช่ตายแล้ว
มันวิ่งมามันวิ่งมาเนิน
โอเคโอเค
เหลืออีกตัวหนึ่งหาไม่เจอ
ข้างหน้า นี่ตายอยู่หลังห้องน้ำตัวนึง
กูวิ่งแบกทั้งเกมเลย
โอเควนมานี้ตัวหนึ่งนะวนมาซ้ายมุมนี้ตัวหนึ่งนะ
โอ้โหชุบไม้บอล
มาได้ปะ
เดี๋ยวเล่นเลยเลย
อยู่ตรงนั้นสองตัว ฟิล เด
นี่สโมกว่ะ
ขอบซ้ายตัวหนึ่ง
ค้ำไม่หน่อยค้ำไม่หน่อย
น็อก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 
สวยตัวท้ายตัวท้ายอยู่ตรงพี่ตัวท้ายอยู่ตรงที่พี่มาร์กอ่ะ
โอเคโอเค
ขอบซ้ายขอบซ้ายตรงชื่อพี่เลยประมาณชื่อพี่เลย ตีเสียงกันเนี่ยเตะ
ความยาวอ่ะ
เตะเจอเจอเจอ โอ้ย
ไหว
สวยจ้า
แบบเป็นแพทย์สนามนี่หว่าตาเนี่ย ไอยชุบได้ทั้งคนเลย
ไอ้เหี้ยมันเนียนกันจังวะไอ้สัตว์นี่จังหวะนี่โคตรแบบจะนอนกันมาเลยเหี้ยอะไรกัน
แพทย์สนามต้องกินลี่ซิวด้วย